อ่ะนะครับเรามาดูรายการที่เหลือนะสำหรับรายการรุ่นเนื้อนะครับพระขุนแผนพายแม่ นารีผลนะเหลืออยู่ หกลุ้นสุดท้ายนะเดี๋ยวขออนุญาตแกะเลยนะครับ ให้ดูเลยเนาะหกลุ้นสุดท้ายนะครับเผื่อท่านไหนที่อยากจะเลือกนะก็ สามารถเลือกได้เลยนะครับ เหลือหกลุ้นสุดท้ายนะครับ อันนี้เป็น เนื้อตะกั่วหลังเรียบจานมือหน้ากากทองทิพย์นะครับนี่นะฮะ ใครชอบเนื้อโลหะองค์หนักๆแบบนี้นี่เลยฮะ ตะกั่วจานมือหน้ากากทองทิพย์นะครับ นะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดแฟลชนิดนึงนะครับนี่ มองเห็นไหมเอ่ยโอ้ย ตอกนำเลิกแล้วก็ที่สำคัญทุกท่านดูดิ เห็นไหมฮะ เลขเก้าชัดเจนเลยเห็นไหม โอ้โหชัดแจ๋วเลย นำเลิกพระอาจารย์กอบบุญกตปุญโญเลขเก้าองค์เดียวครับ โอ้โหสุดจริงครับองค์นี้ดูฮะ ด้านหลังเป็นรอยจาน ลายมือนะครับรอยจานมือนะฮะชัดเจนเลยเห็นไหม รอยจานมือของท่านพระอาจารย์กอบบุญครับหน้ากากทองที่เป็นเนื้อตะกั่วนะฮะ ตะกั่วหลังเรียบจานมือนะครับหน้ากากทองทิพย์องค์นี้ ท่านไหนรับเปิดเอาไว้ที่เลขเก้านะครับเอาสี่ร้อยบาทพออ่ะ อ่ะโอเคขออนุญาตเก็บไว้ให้กับผู้มากบารมีครับ สี่ร้อยบาทพอนะสำหรับรายการนี้นะครับ ต่อไป เบอร์สิบแปดนะครับ เปิดขึ้นมาเป็น เนื้ออะไรเอ่ยแบบนะดูใบรายการก่อนเขาจะมีใบรายการมาด้านในกล่องแบบนี้นะทุกท่าน ท่านสามารถดูเนื้อได้เลยเขาจะมีใบรายการมาตรงนี้ เนื้อขาว ผงพุทธคุณปิดใบโพธิ์เอ้านะเป็นรายการ สวยนะครับเนี่ย เห็นไหม โอ้ยเป็นองค์ที่ผมอยากได้มากเลยนะฮะดู ขุนแผนปิดใบโพครับ เลขอะไรเอ่ยเลขเจ็ดนะฮะ นี่เดี๋ยวดูแป๊บนึงนะครับ ตอกพิเศษเลขเจ็ดครับทุกท่านเห็นไหม นี่นะฮะ ปั๊มปิดใบโพองค์นี้สุดยอดมากนะฮะดู นี่พลอยเม็ดใหญ่ๆนะครับดู ด้านหลังเป็นยันหน้าอกแตกดูฮะ ระยิบระยับดูฮะ นี่ ปิดใบโพมาแบบนี้เลยใครชอบแบบนี้นะครับ สวยไปอีกแบบหนึ่งนะฮะนี่เห็นไหม เอาไปขึ้นคอดูเข้มขลังมากนะองค์นี้เปิดให้ที่สามร้อยบาทท่านไหนรับก็ปิดมานะครับ ใบโพแบบนี้นะครับเอาไปสามร้อยบาทพอนะครับนี่สวยๆอ่ะ โอเคนะครับขออนุญาตเก็บไว้ให้กับผู้มากบารมีนะครับอ่านะครับ ต่อไปครับเบอร์สิบเก้านะครับนี่ เบอร์สิบเก้านะครับ เป็น เนื้อผงน้ำมันว่านเกสรนะเนื้อเกสรนะครับ ว่านเกสรอุ้ยดู ในความที่เขาเป็นเกสรเนื้อเขาจะค่อนข้างสวย จะดูฉ่ำๆหน่อยนะครับนี่ เกสรนะ เลขอะไรเอ่ย ตอกพิเศษเลขสองนะฮะเลขสองนะ เนื้อเกสรนะครับ องค์นี้นะครับก็ให้เอารายการเท่ารายการลุ้นไปเลยนะครับ เอาสองร้อยห้าสิบบาทพอนะเอาสองร้อยห้าสิบบาทพอนะครับเนื้อเกสรนะเลขสองนะครับเลขสอง ขออนุญาต เก็บไว้ให้ผู้มากหมดเลยเบอร์สิบสามครับต่อไป Lucky Number ครับ เบอร์สิบสามเปิดขึ้นมาเป็น เนื้อลงยาเทพเจ้าสายน้ำหน้ากากทองทิพย์อ่า เป็นงานลงยาแบบนี้ อู้สวยมากหน้ากากทองทิพย์ใครชอบลงยาแบบนี้สวยๆเลย นะครับดูสิ ด้านหลังเป็นยันหน้าอกแตกแบบนี้ องค์นี้เลขเจ็ดนะฮะแป๊บนึงนะกล้องไม่โฟกัสอีกแล้ว นี่นะครับเลขเจ็ดนะเอาดูให้ดี เลขเจ็ดนะครับชัดเจนนะเลขเจ็ดครับนี่ สวยๆเห็นไหมฮะสวยมากเลยนะครับ เอาสองร้อยห้าสิบบาทเท่ารายการลุ้นแล้วกันนะสำหรับรายการนี้นะ สองร้อยห้าสิบบาทจ้านะครับ รายการนี้นะครับ ต่อไปครับ หุยอันนี้สวยมากนะครับ เป็นเนื้อเสือม่วงหน้ากากน้ำทองนะครับเสือม่วงหน้ากากน้ำทองตะกรุดทองสี่ดอกด้านหลังฝังปลาตะเพียน นี่นะครับ หน้ากากนี้คือชุบน้ำทองแล้ว แล้วเนื้อเนี่ยโอ้โห นี่ ฝังปลาตะเพียนทอง เลข ผมว่าไม่โฟกัสอ่าเลขสิบสองนะทุกท่านเห็นนะ ตอกพิเศษเลขสิบสองนะครับเลขสิบสองเลขวันแม่ด้วยนะฮะนี่ สวยมาก องค์นี้ให้สามร้อยบาทสวยๆเลยนะ เอาสามร้อยบาทนะโอเคนะครับ สามร้อยบาทสวยๆครับ องค์สุดท้ายครับ เบอร์สี่สิบเอ็ดครับ สุดท้ายท้ายสุดเบอร์สี่สิบเอ็ดครับ เป็น เนื้อว่านพญาหงทองหน้ากากทองทิพย์ตะกรุดทองสี่ดอกหลังฝังเม็ดทอง เก้าเก้าเก้าอ่า นี่เลยนะครับ โอ้ย อุ้ยสวยนะเนี่ย นะครับ เลขอะไรเลยเลขสิบหกครับนี่นะ ชัดเจนนะนี่เลขสิบหกนะตอกพิเศษเลขสิบหกนะครับนี่ นะ ตอกพิเศษเลขสิบหกนะครับอ่าองค์นี้ สวยๆเลยนะครับ เอาสองร้อยห้าสิบบาทแล้วกันนะปิดไปนะครับโอเค นะครับทีนี้เดี๋ยวจะให้ดูรายการสมนาคุณยกลังนะ รายการแถมยกลังอันที่ผมยังไม่ได้แกะนะครับ อ่ะรายการที่หนึ่ง ก็กำไรกำไรข้อมือทุกท่านเห็นแล้วแหละนะครับนี่ กำไรข้อมือมีสองอันนะเส้นละสามร้อยอ่ะมาดูรายการที่หนึ่ง รายการที่หนึ่งนะครับ เป็นเศียรพ่อแก่นะพ่อแก่ นี่เศียรพ่อแก่นะครับ นะครับ ฝังตะกรุดนะครับ เศียรพ่อแก่นะ หูเลขเก้าทุกท่านเนี่ยนะ ใช่ไหมฮะ โอ้ชัดแจ๋วเลยเลขเก้าเนี่ย ชัดไหมฮะ ต่อโคดกอไก่ดาวกระจายก็คือเศียรพ่อแก่เลขเก้าเอาสามร้อยบาทพอนะครับ เศียรพ่อแก่นะเอาสามร้อยบาทพอนะครับอ่า เลขเก้านะครับขออนุญาตเก็บครับ เลขเก้านะ ขออนุญาตเก็บเลยนะครับ ต่อไป เบอร์สองนะฮะรายการที่สอง รายการที่สองเปิดขึ้นมาเป็นแถมยกลังเซอร์ไพรส์ลองพิมพ์นะครับ รายการเซอร์ไพรส์ลองพิมพ์นะ สวยมากนะครับ เลขอยู่ไหนเอ่ย แอปนึงนะฮะ โอ้กล้องไม่ กล้องไม่ช่วยทำงานเลยนะครับ อ่านี่ โอ้มองไม่เห็น อ่าเลขสี่หนึ่งนะต่อคนลองพิมพ์นะฮะ ถูกไหมฮะช่วยผมดูด้วยนะ อ่าสี่หนึ่งครับต่อคนลองพิมพ์นะเอาสามร้อยบาทพอ เลขสี่หนึ่งนะองค์นี้สี่หนึ่งนะครับเอาสามร้อยบาทนะ สามร้อยบาทสวยๆนะครับสามร้อยบาทพอเลขสี่หนึ่งครับอ่าโอเคนะครับ เก็บไว้ให้ทุกท่านนะครับ ท่านไหนที่ รู้ตัวเป็นผู้มากบารมีเดี๋ยวเขาจะติดต่อมาเองต่อไปเบอร์สามนะครับ รายการที่สาม เป็นหุ่นพยนต์นะครับนี่ หุ่นพยนต์ก็ให้สามร้อยบาทนะครับสวยๆนะ หุ่นพยนต์เหล็กดัด ไว้คุ้มครองป้องกันภัยนะเวลาเราไปเดินป่า หรือไปสถานที่อาถรรพ์ต่างๆเราก็ อาราธนาบอกให้เขานะเฝ้ายามนะหรือว่าเราไม่อยู่บ้าน เราก็บอกให้เขาเฝ้าสิ่งของเฝ้าสมบัติเฝ้าเลือกสวนไร่นาเฝ้าฟาร์มเฝ้าสมบัติของเรานะนี่นะ องค์นี้ก็บูชาที่สามร้อยบาทนะครับอ่าโอเค ต่อไปนะก็จะเป็นรายการลองพิมพ์ รายการลองพิมพ์นะครับ อันนี้เป็นในตาพญายม เป็นหนึ่งในของศักดิ์สิทธิ์นะครับ นี่ ดูฮะ เป็นของทนสิทธิ์นะ ในตาพญายมนะครับ กันผีนี่แน่นอนอยู่แล้ว หลักๆคือการพูดผีปีศาจนะครับ นี่นะครับ นี่ เอาไว้กันผีปงผีปอบแน่นอนเลยนะครับ ในตาพญายมซึ่งมีพลังอำนาจมีพุทธคุณสูง นะครับ นี่นะครับ อ่ะก็ให้ที่สามร้อยบาทเช่นกันนะครับอ่ะท่านไหนจะรับก็ แจ้งเข้ามานะครับอ่ะแบ่งแบ่งทุกท่านไปนะครับ ต่อไปนะครับ เป็น เซอร์ไพรส์พิเศษองค์ลองพิมพ์นะครับ องค์ลองพิมพ์เซอร์ไพรส์พิเศษนะครับเอาอันนี้คือ ปั๊มเพชรกับนะครับนี่นะ นี่นะ ดูสวยมากเลยเพชรกับนะ เห็นไหมฮะเนี่ย ด้านหน้าเป็นองค์พระแล้วก็ปั๊มยันกลับ แล้วก็ด้านหลังเป็นยันก็ปั๊มพระกลับด้วยนะครับเป็นเขาเรียกว่าเพชรกับกลับจากร้ายให้กลายเป็นดีนะ เลขอะไรเอ่ยเลขสองแปดเห็นไหม ถูกไหมฮะถูกนะอ่าสองแปดชัดเจนนะ เลขสองแปดนะนี่นะครับ โอเค เอาสามร้อยบาทจ้าเพชรกับองค์นี้ เลขสองแปดนะโอเคนะครับ สามร้อยบาทนะครับ ต่อไปนะครับ เซอร์ไพรส์พิเศษลองพิมพ์เหมือนเดิมนะครับ นี่นะฮะ แต่องค์นี้หนักหนักแล้วก็ใหญ่มากเลยนะ เลขสามสามห้าทุกคนนะครับ นี่นะ สามห้าครับทุกท่านครับนี่ ต่อคนลองพิมพ์แต่องค์นี้ใหญ่หนามากนะใครชอบองค์ใหญ่ๆหนาๆนะ หนาแล้วก็หนักมากด้วยนะหนามากนะ หนากว่าองค์ทั่วไปแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมเทียบให้ดูนะ ระหว่างองค์นี้กับองค์ทั่วไป องค์ไหนจะหนากว่ากันเอาดูเทียบความหนา เห็นไหมฮะ นี่นะ ชัดเจนนะ ความใหญ่ความหนานี่ต่างกันเยอะนะครับดู นี่นะ องค์นี้ใหญ่กว่า หนากว่าเยอะนะครับ ใครชอบองค์ใหญ่ๆหนักๆหนาๆต้ององค์นี้เลย นะครับ ใหญ่ๆหนักๆหนาๆต้ององค์นี้เลยนะครับ นำเลิกลองพิมพ์องค์นี้เลยเลขสามห้านะครับ เอาสามร้อยบาทพอนะใหญ่ๆเบิ่มๆใครชอบแบบ องค์ใหญ่ๆหนักๆจับแน่นๆมือนะครับจับแล้วหน่วงๆมือหน่อย หนักๆหน่อยก็ต้ององค์นี้เลยนะครับอ่ะต่อไป อันนี้คือ เซอร์ไพรส์พิเศษลองพิมพ์เช่นกันนะครับ พิเศษลองพิมพ์เช่นกันนะครับ เป็นสองวันนะนะขาวฟ้า เป็นหน้ากากนวะนะครับ ผมดูรายการมาแล้วเป็นหน้ากากนวะ อันนี้เลข มองไม่เห็นนะครับแป๊บนึงนะ ขออนุญาตเช็คให้ โอ้เลขสิบเอ็ดทุกท่าน ชัดเจนเลยครับ ขออนุญาตปิดแฟลชนิดนึงไม่รู้ว่าที่มองไม่เห็นเพราะ แฟลชหรือเปล่านะครับ เลขสิบเอ็ดนะครับนี่ชัดเจนนะเห็นนะ นะครับชัดเจนนะ เลขสิบเอ็ดนะครับลองพิมพ์นะ สวยๆเลยนะครับ เลขสิบเอ็ดนะครับ เอาสามร้อยบาทเช่นกันนะครับเลขสิบเอ็ดนะโอเค ทีนี้นะครับ ปิดตากระดูกผีนะครับ พระปิดตากระดูกผีนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ ปิดตากระดูกผีเหลือทั้งหมดสี่องค์นะครับ มีรายการลุ้นหนึ่งองค์เดี๋ยวแกะรายการลุ้นให้ดู ปิดตากระดูกผีนะครับ องค์นี้เป็น เนื้อว่านมหาลาภ ส้มโรยพลอยข้าวหลามตัดฝังเพชรฝังตะปูครับนี่ ตะปูอะไรคงไม่ต้องบอกนะฮะ ตะปูลงศพนะครับอ่านี่เลย นี่เลยเลขสิบสองด้วยฮะ เห็นนะ เลขวันแม่ตอกพิเศษด้วยนะใครชอบเฮี้ยนๆต้องอันนี้เลย ตะปูตอกลงศพนะฮะเนี่ย ชัดเจนเลยของอาจารย์นะตอกพิเศษเลขสิบสองนะครับ นี่นะครับปิดตากระดูกผีนานทีที่เห็นจะเห็นนะของแรงนะ นี่ของแรงครับปิดตากระดูกผีนะ rare item สุดๆครับองค์นี้เปิดให้ที่สามร้อยบาทครับท่านไหนจะรับแจ้งมา ท่านไหนจะรับแจ้งมานะสำหรับองค์นี้ องค์สวยมากนะครับ แล้วก็องค์นี้ องค์นี้ก็ยังอยู่นะครับนี่ เนื้อก้นครกองค์นี้อาจารย์เป่งบุญยืนนะครับ ก็ที่ฝังปืนด้วยนะครับ นี่ องค์นี้ยังอยู่นะครับ เนื้อก้นครก นี่มีได้เสกแล้วก็ฝังปืนด้วยนะครับ ต่อโค้ดเซอร์ไพรส์นะอ่าโค้ดเทพใช่ไหมฮะเดี๋ยว rare item นะ เลขสองสองอ่ะ องค์นี้ก็ให้สามร้อยบาทนะครับท่านจะรับก็ แจ้งมานะครับสามร้อยบาทนะครับ ต่อไปนะครับ องค์นี้นะครับ เหนือก้นครกรวมมวลสารพระอาจารย์สมหมายโรยพลอยลงวรักเรืองแสง หลังเรียบอุดมวลสารฝังปืนเต็มระบบนะครับ อันนี้โอ้โห อันนี้อันนี้สุดจริงนะดูสิ เป็นก้นครกนะรวมทุกเนื้อเห็นไหม อือหือดูสิ สวยมากองค์นี้ มีตะกรุดด้วยตะกรุดจานมือแล้วก็ม้วนมามีสิงห์ มีพระสมเด็จมีด้ายสายสิญจน์ แล้วก็เป็นก้นครกนะ รวมทุกมวลสารอาถรรพ์ไว้ในนี้ นะครับใครชอบเฮี้ยนๆก็องค์นี้เลยนะครับนะก็เอาสามร้อยบาทเช่นกันนะให้สามร้อยบาทไป แบ่งกันไปสุดท้ายก็ อันนี้น่าจะเป็นรายการแจกทานผงเถ้ากระดูกผีครับเอาสองร้อยบาท เหลือองค์เดียวนะครับ เนื้อผงเถ้ากระดูกผีอันนี้คือแถมยกลังอ่าไม่ใช่เป็นแจกทานนะแจกทาน เลขสี่สองแปด สี่สองแปดนะตอกแจกนะครับ เอาสองร้อยบาทนะท่านไหนจะรับองค์ไหนก็แจ้งเข้ามานะครับกราบสวัสดีครับ